สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยนะครับอัปเดตข่าวสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์กันในช่วงท้ายๆด้วยนะครับนะ ถึงความสัมพันธ์รัสเซียกับตะวันตกนะครับที่ดูเหมือนว่านะจะย่ำแย่ลงเรื่อยๆนะตึงขึ้นเรื่อยๆนะครับมีโอกาสที่จะขาดเหมือนกัน เป็นการเผชิญหน้าโดยตรงนะครับนะระหว่างสงครามรัสเซียกับเนโต้นะครับข่าวแปลต่างประเทศนะครับบอกว่าชาติเนโต้ทิ้งระเบิด เผยแผนการต่อต้านรัสเซียที่แท้จริงในยูเครนของตะวันตกที่นำโดยสหรัฐ การเปิดเผยที่อื้อฉาวของชาติเนโต้ต่อบรรดาเป้าหมายที่แท้จริงของตะวันตก ตะวันตกนะครับต้องการที่จะสร้างความพ่ายแพ้ปราชัยต่อปูติน ขณะที่พวกเขามีสายตานะต่อความมั่งคั่งของรัสเซีย นายกรัฐมนตรีฮังการีนะครับกล่าวว่าตะวันตกกำลังฝันถึงอีกหนึ่ง เปเรสตรอยกานะครับที่ยิ่งใหญ่ในตะวันออกชาติเนโต้ฮังการีนะครับเผยถึงบรรดาเป้าหมายที่แท้จริงของตะวันตกที่นำโดยสหรัฐสำหรับการหนุนหลังยูเครน นายกรัฐมนตรีฮังการีนะครับกล่าวว่าพวกเขาทั้งหลายต้องการที่จะทำให้รัสเซียพ่ายแพ้เพื่อที่จะได้เข้าถึงกำไรต่อความมั่งคั่งนะครับระดับชาติของพวกเขาวิกเตอร์ออร์บานนะครับกล่าวว่าพวกเขาทั้งหลายต้องการที่จะสร้างความพ่ายแพ้แล้วก็ปล้นรัสเซียอีกครั้งตามที่พวกเขานะครับได้ทำในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ชาติเนโต้เผยตะวันตกกล่าวโดยนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บานตามการค้นคำนะครับโดยทาสว่า เหล่าผู้นำตะวันตกนะผู้ซึ่งอยู่บนเส้นทางสงครามต้องการที่จะ สร้างความปราชัยทางทหารนะครับแก่รัสเซียแผนการของพวกเขาทั้งหลายเป็นอะไรที่ง่ายเนื่อง จากนะครับมันคือทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับเงินซึ่งให้อิทธิพลและอำนาจแก่พวกเขาทั้งหลาย บรรดาผู้ขายอาวุธ ผู้ให้สินเชื่อและก็นักพนันตลาดหุ้นนะครับที่หลากหลายกำลังพยายามที่จะสร้างกำไรจากความขัดแย้งนั้นอยู่แล้ว นายกรัฐมนตรีฮังการีนะครับวิกเตอร์ออร์บานได้สร้างการวิพากษ์วิจารณ์นะใน การให้สัมภาษณ์หนึ่งนะครับแก่ เอช ไอ อาร์ ที วี ย้อนรำลึกนะครับ ในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยนะออร์บานนะครับได้กล่าวว่า บรรดาชาวยุโรปขณะนั้นนะครับได้แทรกซึมเศรษฐกิจนะครับของรัสเซีย ตะวันตกได้พยายามที่จะใช้ประโยชน์รัสเซียณเวลานั้นจนกระทั่งนะครับมอสโก ได้ ได้วางหนึ่งนะการสิ้นสุดต่อมันนายกรัฐมนตรีฮังการีนะครับกล่าวว่าตะวันตกกำลังฝันเกี่ยวกับอีกหนึ่งนะเปเรสทรอยกาที่ยิ่งใหญ่ในตะวันออก พวกตะวันตกนะครับได้หนุนหลังยูเครนด้วยอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนับตั้งแต่การบุกรุกรานของมอสโกนะครับในปี สองพั พันยี่สิบสอง รัสเซียนะครับได้ถูกจัดวางภายใต้บรรดาการคว่ำบาตรต่างๆจำนวนมากขณะที่พวกตะวันตกนะครับได้วิ่งสนับสนุนเบื้องหลังยูเครนในเบื้องแรกนะครับสหรัฐได้บอกว่าเป้าหมายนั้นคือที่จะตัดเงินทุนสำรองที่ถูกใช้การต่อสู้ในสงครามของปูตินและสร้างความพ่ายแพ้ปราชัยแก่รัสเซียแต่สองปีต่อมานะฮะเศรษฐกิจของรัสเซียได้ทนทานต่อความตึงเครียดนะครับของสงครามนั้นปูตินนะครับได้โห่ร้องอวยชัยถึงความยืดหยุ่นทางเศรษฐกิจของรัสเซียในการเผชิญหน้าของบรรดาการคว่ำบาตรต่างๆและสงครามนะครับเพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้เนี่ย ก็เป็นการออกมาเปิดเผยนะเรียกว่าทิ้งระเบิดครั้งใหญ่อีกครั้งนะครับ ของชาติเนโต้ฮังการีนะครับนะนายกรัฐมนตรี ของฮังการีนะครับ วิกเตอร์ออร์บานนะครับก็มาเผยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะตะวันตกต้องการทำสงครามกับรัสเซียเนี่ยเพราะว่าสายตาเนี่ยจ้องอยู่ที่ความมั่งคั่งของรัสเซียนั่นเอง นะเหมือนกับว่าฝันน่ะฝันว่าเฮ้ยจะเจอแบบสมัยอดีตสหภาพโซเวียตหรือเปล่าช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะที่ล่มสลายอ่ะเราได้ประโยชน์นะจากเปเรสตรอยกานั่นเองนะวันรอบนี้ก็จะฝันอีกครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าการที่นะจะสยบรัสเซียให้พ่ายแพ้ปราชัยนะแล้วก็จะได้ประโยชน์นะครับ นะจากความพ่ายแพ้ปราชัยนะของรัสเซียเหมือนอดีตสหภาพโซเวียตนะครับที่ล่มสลายลง นะครับเพราะฉะนั้นตะวันตกจึงหนุนหลังยูเครนนั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นการเปิดเผยนะครับของนายกรัฐมนตรีฮังการีนะครับผ่านการให้สัมภาษณ์หนึ่ง นะที่ชื่อว่า เอ่อ I เอ่อ เอช ไอ อาร์ ที วี นั่นเองนะครับติดตามสถานการณ์กันต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ